สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับมา พบเจอกันนะครับในวันพุธนะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับวันนี้มีฟุตบอล น่าติดตามก็ถือว่าไม่น้อยเลยเหมือนกันนะครับหลักๆเลยก็จะเป็น ในรายการยุโรปนะครับมีทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็มียูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็วันนี้จะคัดมาฝากกันสองคู่นะครับจะเน้นไปที่ในแชมเปี้ยนส์ลีกกันละกันนะครับผม ไปดูที่คู่แรกก่อนแล้วกันนะไม่รอช้าเลยนะครับไปดูกันที่เกมระหว่างจากิโรเนีย นะครับจะเปิดบ้านเจอกับโบโดกิมนะครับ จากิโรเนียนี่เป็นทีมจากโปแลนด์นะครับปัจจุบันเป็นจ่าฝูงด้วยนะครับสามเกมมีเก้าแต้มเต็มนะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับ รอบที่แล้วนี่พวกเขาเจอกับทีมโนเนมนะครับอย่าง ปาเนเวซิสนะครับก็เอาชนะมาได้ทั้งสองเกมเลยนะครับเข้ารอบมาด้วยสกอร์รวมเจ็ดต่อหนึ่งนะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับ วันนี้นะครับได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกต้องบอกว่าเป็นการเล่นครั้งแรกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยเล่นในรายการนี้มาก่อนนะครับ จะส่วนทางกับทางโบโดกิมนะครับที่ มาเล่นรายการนี้ค่อนข้างบ่อยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงหลังนะครับผลงานก็ดีด้วยนะครับทีมจาก นอร์เวย์นะครับไม่แพ้ใครมาติดต่อกันจากทุกรายการเนี่ยห้านัดแล้วนะครับแล้วก็ชนะไปถึงสี่เกม แล้วก็จุดเด่นของโบโดกิมคือเกมรุกที่ค่อนข้างจัดจ้านและวางผลได้นะครับ ผมมองว่าเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดวัดการปอนต่อปอนผมยังให้ภาษีของทาง ทีมเยือนดูดีกว่านะครับผมเพราะว่าประสบการณ์มีมากกว่าแล้วก็เกมรุกก็จับต้องได้มากกว่านะครับวันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูจากเรื่องของ แฮนดิแคปเนี่ย เขาให้โบโดกิมบุกไปต่อด้วยนะครับที่ ศูนย์จุดสองห้า โอเคแหละจากกิโลเนียก็ผลงานดีมีโอกาสที่จะ ไม่แพ้ในวันนี้กับการเล่นในบ้าน แต่ผมมองว่า โบโดกิมเนี่ยเก๋ากว่าแล้วก็มีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็เกมรุกดูจะวางบทได้มากกว่าผมยังให้กัดฟันเชียร์ที่ โบโดกิมดีกว่านะครับผม ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยเป็นเกมระหว่างซาราเวียปาร์คนะครับเจอกับ อูนิยงแซงชิลัวนะครับจากเบลเยียมนะครับ ซาราเวียปาร์คก็ผลงานดีนะครับปัจจุบันในลีกเป็นรองจ่าฝูงนะครับผลงานที่ผ่านมาของพวกเขาคือไม่แพ้มาสามเกมติดต่อกัน นะครับชนะมาสองเกมติดและไม่เสียประตูเลยนะครับ ส่วนทีมจากเบลเยียมก็เหมือนกันนะครับผลงานค่อนข้างดีนะครับไม่แพ้ใครมาหลายเกมเลยตั้งแต่ช่วง pre-season จริงๆยาวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับไม่แพ้ใครมาตั้งแต่เดือนเมษายนฟอร์มดีมากแล้วก็เป็นทีมที่เหนียวแน่นมากๆเหมือนกันนะครับ วันนี้โอเคแหละวัดกันถือว่าสูสีนะครับต่างฝ่ายต่างเป็นทีมใหญ่ของลีกตัวเองนะครับจากเช็กปะทะเบลเยียมนะครับซึ่งผมมองว่าเกมนี้โอกาสเปิดกว้างนะครับ โอเคแหละว่าซาลิเวปาร์คอาจจะได้เปรียบกับการเล่นในบ้านแต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมมองว่าทางแซงชิลัวก็เป็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งเหนียวแน่น ผมมองว่าแพ้ยากอยู่เหมือนกันนะครับวันนี้เรื่องของแฮนดิแคปเขาให้เจ้าบ้านเหนือกว่าอยู่นิดนึงนะครับที่ ศูนย์จุดห้า ผมมองว่าเกมนี้ รุ้นทีมเยือนดีกว่านะครับวัดได้สองมุมไม่ชนะก็เสมอนะครับให้เชียร์ที่ อูนิยงแซงชิลัวนะครับผม สรุปนะครับสองคู่วันนี้ที่ ให้เลือกเชียร์กันนะครับก็จะมีในส่วนของ โบโดกิมแล้วก็อูนิยงแซงชิลัวนะครับผมอ่ะนี่เป็นสองคู่ที่ คัดมาฝากกันในวันนี้ สวัสดีครับ